ทุกวันข้าจะชูมือ
นี่ก็แม่หมอนมาโบสถ์เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วข้าจะ เพลง ความรักพระองค์ลงมา
มาโบสถ์วันอาทิตย์
มองถึงความ
ยังบ่มีคน
ของพระ
คนยังบ่ได้มา
ข้าจะหอม
คนหักก็มาหน่อยเดียวหนึ่ง
ตลอดไป
นี่แหละ
ข้าจะหอม
โบสถ์วันอาทิตย์แม่หมอนมาวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอก ยังบ่ทันคนยังบ่ได้มาหลายนะพอเท่านี้หนึ่งนะรถแค่เท่านี้ มีเท่านี้เด้อรถเพิ่นกำลังทยอยมา
สียกตัวนี้ขึ้น
บ่ได้มาหลายอาทิตย์ <laughs> มาแล้วต่างเก่า
ต่างไหน
เออครัวเพิ่นก็เฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องอืม
เฮ็ดใหม่เลย
เออคักแล้วบัดนี้
เขาไปเบิ่งข้างใน
เออเออเข้าไปเบิ่งก่อนเออสบายดอกแบบนี้
อ่า
เออสร้างอยู่ไสเฮ็ดนี่
สร้างในบ้านนี่ล่ะ
เออ นี่
งามบ่
งามแล้วคักแล้วแม่เอ้ยบาทนะเอออืมอันนี้ก็แม่ขวัญเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์อยู่นี่แหละ เออคัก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 มีอ่างล้างถ้วยล้างหยังคักเรียบร้อย สบายดีสบายดี สบายด
สบายดีสบายดี
ี อืม
คนสวยค่ะมา
<laughs> เออฮักก็มาเฮ้ยเดี๋ยวจะได้มัน มันยุ่งยากมันก็เลยฮักก็มา สบายดีแน
อืมสบายดี
่
สบายดี
มีแต่คนงามงาม
ยังนางอันนี้เจ้า
อืมสบายดียามเช้า
อยู่ใส่
พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์
มาร้องเพลงนำกันพี่น้อง
ขอพระนามพระองค์เป็นที
ร้องเพลงนำกั่นเด้อ
สรรเสริญบูชาพระเยซู
นมัสการพระเจ้า
เฮาห่วมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเฮาให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเฮา
คนยังบ่ทันได้มาหลายยังเช้าอยู่พี่น้อง
ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไร
เช้าอยู่
ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้นให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์พระบิดาพระบิดา
สวยพุ่นแหละคนหลาย ฟังเพลงค่ะ
ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้นให้พระ เกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เฮาร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเฮา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเฮา ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระอ
ร้องเพลงนำกันเด้อพี่น้องเด้
งค์
อ
อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเฮา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเฮา ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
มาร้องเพลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาโบสถ์มาร้องเพลงบ่มีหยังดอกมาโบสถ์นะ จะร้องเพลงเนาะพี่น้อง อาบน้ำสระหัว ถ่ายให้เบิ่ง โดนเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสถานที่โบสถ์ วันนี้ถ่ายให้เบิ่งเช้าให้ เห็นนำกันเนาะ โบสถ์แม่มอนมามันเป็นอะไรเนาะ ถ่ายให้เบิ่งให้รู้ให้เห็นเนาะ มาเบิ่งอ่างอะไรพี่น้อง อ่างอันนี้นั่น อ่างอาบน้ำล้างบาปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เขามาใหม่นับถือพระเจ้า เพิ่นก็สิอาบน้ำให้ ก็สิเอาน้ำเขานี่ น้ำเขานี่ก็ลงอาบอยู่นี่พระอาจารย์เพิ่นสิอาบให้อาบ อาบน้ำให้อยู่นี้ผู้ใดมาถือพระเจ้าที่แรกว่าซั่นซะ เพิ่นสิล้างบาปล้างหยังอาบน้ำให้อยู่ในนี่นะ แม่มอนมาที่แรกกะ พระอาจารย์เพิ่นอาบน้ำให้เนาะ นี่แหละ อ่างอาบน้ำล้างบาปล้างกรรมล้างเวรอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้เห็น อันนี้เพิ่นก่อใหม่ ก่อออกมาใหม่ แม่มอนบ่ได้มาสองอาทิตย์ ก่อใหม่ เห็นใหม่ เรือนครัวเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่หมดเดี๋ยวนี้ เรือนครัวเฮ็ดใหม่หมด ฟังเพลงต่อ
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าทุกวันนิรันดร์ ทุกทุกสิ่งหายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
ให้ทุกสิ่งอยู่ใต้ฟ้า สรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ดวงใจ ห้องเพลง ถวายสรรเสริญพระนาม ทุกทุกสิ่งหายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้า
เพลงพี่น้อง
จงสรรเสริญพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะ
เวลา อยู่ในความฮักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ
ให้เราที่จะใส่เสียง
แด่พระเจ้าสูงสุด
ที่จะฮ้องถวายแด่พระองค์
สรรเสริญ
ขอสรรเสริญ
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวให้เฮา ด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ
เติมชัยชนะ
เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภา
ทุกวันเวลา
ร้องเพลง
พระเจ้าผู้โปรดให้พ้น พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้บ่ทรงเสียดาย พระบุตรองค์เดียว เสด็จมาเป็นผู้ไทย ถึกทรมาน ถึงไว้ตั้งกางเขนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา ข้าสรรเสริญ พระเจ้าผู้โปรดให้พ้น พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าสรรเสริญ พระเจ้าผู้โปรดให้พ้น พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ผู้โปรดให้พ้น พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าสรรเสริญ พระเจ้าผู้โปรดให้พ้น พระเจ้ายิ่งใหญ่ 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 พระเจ้ายิ่งใหญ่
งานใหญ่ขน้อยหมายความว่านมัสการในโบสถ์เป็นงานที่หนึ่งเป็นงานใหญ่งานที่สองงานไอเล่งเนาะงานที่สามหัวเข้า
มาวันอาทิตย์ก็มีแต่ร้องเพลงนะพี่น้องเอ้ยมาโบสถ์แล้วก็บ่มีหยังดอก
ขออภัยเนาะขน้อย
ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเนาะ
ขน้อยเข้าใจประมาณนี้คืองานหนึ่งงานใหญ่เลย
เพียงก็เอาออกเขา
วันนี้เนาะเป็นงานใหญ่
แค่นั้นบ่มีอิหยัง
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
อืม ร้องเพลงถวายทานเด้อพี่น้องเด้อ ใจ
เจ้าเป็นความสว่าง และเป็นความพ้นของข้า และทรงเป็น กำบังที่เข้มแข็ง
ถวายทาน
พระเจ้าเป็นความสว่าง และเป็นความพ้นของข้า และทรงเป็น กำบังที่เข้มแข็ง เป็นพระเจ้านำไปออกมา ข้าบอกเลยอย่างนั้น มีพระเจ้าทรงดำรงอยู่ เสมอ ข้าจะวางใจในพระองค์ ผู้ทรงนำพาทุกสิ่ง
เพลงถวายทานเด้อ
ข้าจะรักพระองค์ผู้เดียวตลอดไป ข้าจะรักพระองค์ผู้เดียวตลอดไป
พระวิญญาณบริสุทธิ์เนาะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้อันอวยพระพรให้พวกลูกในอาทิตย์หนึ่ง ผ่านมาพวกลูกบ่ได้มีทรัพย์สมบัติจำนวนหนึ่งมาถวายให้กับพระเจ้า ขอพระเจ้าเปิดฟ้าสวรรค์ขอเทพระพรลงมาให้พวกลูกหมดทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้ มือทุกมือที่ได้ถวายขอพระเจ้าอวยพระพรให้ได้หักสามสิบหกสิบและร้อยต่อ
ไปนำกันเนาะพี่น้อง ว่าการมาโบสถ์แบบใดเนาะ
ผู้ที่บ่ได้ถวายขอพระเจ้าอวยพระพรให้พวกเพิ่นมีเวียกเฮ็ดงานทำเพื่อว่าเพิ่นจะได้นำทรัพย์สมบัติมาถวายให้กับพระเจ้า
จะได้รู้จะได้เห็น ผู้ใดบ่ ไปเห็นพระเยซูก็คือสิบ่รู้ดอกเนาะ
ฉะนั้นพวกลูกจึง
ว่าเป็นแบบใดการมาโบสถ์
ภาวนาอธิษฐานมอบทรัพย์นี้ไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ก็คือจั่งซี้แหละเนาะ อาเมน
ไฟไฟไฟ ขององค์พระเจ้า
เพลงนำกันพี่น้อง
ลอยลงมาในโลกของเฮา คริสเตียนบ่เคยโศกเศร้า มา มามาฮ้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า ไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาในโลกของเฮา คริสเตียนบ่เคยโศกเศร้า มา มามาฮ้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้า ประทานไฟในใจข้า ประทานไฟในใจข้า ประทา
ภายในใจข้า
แม่นอาเมนเชิญพี่น้องนั่งลงเนาะ
อาเมน
นี่ก็
นี่แหละเนาะพี่น้องการมาโบสถ์ก็คือจังซี่แหละโบสถ์ฮ้อนเนาะ
ขอมอบไว้กับพระองค์เนาะทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลาน แต่แม่ยิ่งนี่อยากไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ได้พี่น้องหลานขน้อยนี่ว่าบึบบึบนะ
เนาะ อยากมาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเนาะ ทุกคนอาทิตย์ก็คือแบบนี้แหละ
ผู้ชายใหญ่เลยนี่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไป
อืม
ขอพระเจ้าซอยเนาะ
ม่วนหลายคน
และผู้ที่แบ่งปันในวันนี้เนาะ
ร้องเพลงตบมือเนาะพี่น้อง ม่วนไปนำกัน
อาจารย์ซิดเนาะ
อ่ะบ่มีหยัง
เชิญ
คลิปนี้ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศ
โมงครึ่งเนาะ เพิ่นว่าสิบเอ็ดโมงนะ
ดีๆที่โบสถ์เนาะให้เบิ่ง สิ่งทุกอย่างแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อาเมน